สุดกลั้นน้ำตา พร้อมออกมาเปิดใจที่แรกในรายการทัวร์มาลงสำหรับนักร้องสาวหน้าแบ๊วแต่หุ่นแซ่บเวอร์เบียร์ ภัสรนันท์ อัสดมงคล หรือเบียร์ เดอะวอยซ์โดยมีสามพิธีกรฝีปากกล้าพชาอานนท์ นิกกี้ณฉัตรและเป็กกี้ศรีธัญญาเป็นผู้ดำเนินรายการ อัปเดตสภาพจิตใจในปัจจุบันหลังผ่านมรสุมดราม่า รู้สึกว่าต้องใช้ชีวิตตัวเองโฟกัสกับสิ่งที่ต้องทำ โดนกระแสสังคมโจมตีหลังจากไลฟ์สดวาระแห่งชาติเป็นอย่างไร เซอร์ไพรส์ค่ะตอนไลฟ์คนดู สามแสน บีงงว่าคนสนใจเรื่องแบบนี้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์เท่าไหร่ เพราะมันไปไวมากเราพูดแต่ในมุมของตัวเองยอมรับว่าวันนั้นโมโหกับสิ่งที่ตัวเองโดนกระทำมา อยากไลฟ์อยากพูดในสิ่งที่เราไม่ได้ทำและจะไม่ยอมกับการที่มีคนเอาไปใส่ไข่ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้คิดว่าตัวเองทำได้ดีกว่านี้ อธิบายได้อย่างใจเย็นมากกว่านี้วันนั้นขึ้นจริงๆค่ะ การเป็นดาราศิลปินคนดังที่มีวิธีการตอบโต้คอมเมนต์แซบๆแบบนี้กลัวหรือไม่ เบียร์ไม่รู้หรอกว่ามาอยู่จุดนี้ได้ไงคนสนใจเยอะขนาดนี้ได้ไงแต่เบียร์ไม่ได้เป็นอย่างที่ใครคอมเมนต์กันว่าหยิ่งในชื่อเสียงทุกวันนี้หนูแค่เป็นคนที่ยังร้องเพลงใช้ชีวิต ยังทำมาหากินปกติอาจจะมีไปเจอเรื่องที่ทำพลาดซึ่งนั้นเป็นความผิดพลาดของหนู หายไปจากโซเชียลเน็ตเวิร์กกว่าครึ่งเดือนและกลับมาโพสต์ขอโทษจากใจจริง ส่วนเรื่องการขอโทษบุคคลที่เกี่ยวข้องเบียร์ขอโทษไปแล้วนั่นแหละคือคำขอโทษจากเบียร์เด็กคนนี้ไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นดาราหรือเหนือกว่าผู้ใดเบียร์คือคนหนึ่งที่ทำมาหากินเองตั้งแต่จบม หก มีเงินเลี้ยงครอบครัวส่งน้องเรียนทำเหมือนทุกๆคนที่ดิ้นรนทำงานหาเงินอยากใช้ชีวิตที่มีความสุขค่ะ อยากจะขอโทษพี่หนุ่มกรรชัยหรือไม่ เบียร์กับพี่หนุ่มไม่ได้มีเรื่องอะไรกัน กระแสล่าสุดเกี่ยวกับโพสต์ YES and จนคู่กรณีต้องการฟ้องกฎหมาย โพสต์นั้นเป็นชื่อเพลงเป็นเพลงที่มีเนื้อหาที่ดีต่อคนที่เจอมรสุมเป็นกำลังใจและเห็นค่าในตัวเองแล้วคอมเมนต์ YES แน่นอน อันนี้มันรู้บริบทกันอยู่แล้วเขาว่าเขาหมายถึงอะไร โอเคเขาแซวหนูได้หนูแซวเขากลับได้ไหมและมันแรงนะแซวแบบนี้ต้องสนิทกันแค่ไหนถึงจะแซวกันแบบนี้ได้ ทุกวันนี้เอากำลังใจมาจากไหน น้ำตาซึมหนูรักน้องชายมาก เชื่อว่าไม่ใช่มนุษย์ทุกคนที่จะเกลียดเรายังมีคนที่รักเราจริงๆขอบคุณแม่ที่ไม่ว่าเราจะทำผิดแค่ไหน เขาก็ยังให้กำลังใจหนูรู้ว่าเราจะเรียนรู้